สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายยามเย็นนะคะ ณ บ้านโนนชมพู อากาศดีดีค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศหน้าบ้านของผู้น้อยนะคะ ตอนนี้เวลากี่โมงคะ 18 นาฬิกา 35 นาทีนะคะ ตอนนี้บรรยากาศดีดี ตอนประมาณบ่าย 3 นะคะ ฝนตก ฝนตกที่นครพนมนะคะ ฝนตกประมาณชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงกว่าๆ นะคะ อากาศก็กำลังเย็นสบาย และทีนี้ประมาณ 5 โมง 6 โมงเย็นนี่ก็อากาศบรรยากาศ เดี๋ยวจะให้ดูโดยที่หน้าบ้านนะคะ ทุกคนก็เริ่มเลิกงานกลับมาบ้าน เนี่ย หน้าบ้านของผู้น้อยนะคะ หน้าโรงเรียนวัดธาตุมหาชัย วัดหลวงปู่คำพันธ์ มหาชัยวิทยาคม ตรงนี้นะช่วงที่เดือนประมาณพฤษภานะคะ ตรงที่ทำนี่ค่ะ รั้วใหม่นี่ค่ะ รั้วของโรงเรียนมหาชัยวิทยาคม เกิดไฟไหม้นะคะ ไฟลามทุ่ง จะอากาศร้อนมากเลย ทีนี้ทางโรงเรียนก็ได้งบจากทางศิษย์เก่านะคะ พากันออกบุญออกผ้าป่ากันมาทำรั้วนะคะ เนี่ยหน้าบ้านของผู้น้อย บรรยากาศก็จะประมาณเนี้ย ร่มเย็น อากาศสบายสบาย บ้านผู้น้อยอยู่กลางทุ่งนานะคะ รอบล้อมนี่จะเป็นทุ่งนาทั้งนั้นเลย อันนี้จะเป็นตรงทางทิศเหนือก็จะเป็นทุ่งนา ทางทิศตะวันออกก็จะเป็นโรงเรียนมหาชัยวิทยาคม ส่วนข้างหลังนี้ก็จะเป็นทุ่งนาทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นทุ่งนา เป็น อันนี้อยู่หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านผู้น้อยก็จะมีมะละกอ มีมะม่วง ส่วนมากก็จะตอนเย็นๆ หลังจากทำธุระอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมานั่ง ถ้าฝนไม่ตกก็จะมานั่งรับลมดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ ช่วงนี้ หลังจากที่ทุกคนทำไร่ทำนานะคะ บางคนก็ยังไม่เสร็จ บางคนก็เสร็จแล้ว ปีนี้บ้านผู้น้อยทำนาหว่านค่ะ ทำนาหว่าน อันนี้บรรยากาศรอบๆ ตอนเย็นๆ ให้ดูบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ในบ้านผู้น้อยจะอยู่ เนี่ย อยู่หลังเดียวเลย อยู่หน้าโรงเรียนมหาชัยนะคะ ก็จะมีหมาตัวหนึ่ง นี่นอนอยู่บนหน้าบ้าน แล้วก็มีดอกไม้ปลูก บรรยากาศนะคะ ส่วนมากก็จะเดินเล่นแถวนี้นะคะ ช่วงเย็นๆ ยิ่งฤดูหนาวนะคะ บรรยากาศนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย โอ้ย สบาย ยิ่งปลายฝนต้นหนาวนะคะ สุดยอด ไม่อยากจะพูด เนี่ยก็ตะวันจะลงดินแล้วนะคะ จะ 6 โมงครึ่งกว่าๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศยามแลง เนี่ยค่ะ ทักทายกันได้นะคะ ทักทายกันตามอัธยาศัยนะคะ มีอะไรพูดคุยกัน ทักทายกันนะคะ ว่างๆ ไม่ได้ขึ้นมาไลฟ์สดคุยกับเพื่อนๆ นานแล้ว เพราะว่าภารกิจต่างๆ ของคนเราเนาะคะ มีครอบครัว มีลูก ต้องดูแลภาระหน้าที่ต่างๆ นานาเนาะ เนี่ยค่ะ ตอนเย็นๆ นะคะ ทุ่งนา อันนี้คือนาผู้น้อยนะคะ นาผู้น้อยข้างล่าง ที่ดินของผู้น้อยก็จะประมาณ 18 ไร่โดยประมาณ จะปลูกข้าวประมาณ 16 ไร่ เนื้อที่บ้านกับสระหลังบ้านก็ประมาณ 2 ไร่กว่าๆ เป็นที่บ้านปลูกกล้วย ปลูกมะม่วง ปลูกลิ้นจี่ ปลูกต้นไม้ที่กินได้ ส่วนมากจะไม่ค่อยปลูกไม้ประดับหรอก ส่วนมากจะปลูกไม้ผล ปลูกแล้วกินได้ ข้างบ้านกินได้ อะไรประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะ เนี่ยคือทางเข้าวัดธาตุมหาชัยนะคะ ทางเข้าวัดธาตุมหาชัย จากตัวบ้านผู้น้อยเข้าไปในตัวเมืองก็ประมาณ 37 กิโลโดยประมาณนะคะ ไปที่ในเมืองนครพนมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้าวัดธาตุมหาชัย ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านหรือประจำอำเภอปลาปากก็ว่าได้ ใครที่มีจิตศรัทธานะคะ ที่ต้องการสร้างบุญสร้างกุศลมาเสริมบารมีนะ ขอแนะนำนะคะ วัดธาตุมหาชัยนะคะ เป็นวัดที่เรียกว่ามหาชัย ฟังดีๆ นะคะ มหาชัยคือมีโชคมีชัยนะคะ มีชัยชนะ อะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือบรรยากาศยามเย็นๆ หน้าบ้านก็จะมีไฟ แต่บ้านผู้น้อยนะคะ ตรงที่มีไฟนี่ข้าวจะไม่ออก ก็เลยจะไม่ได้ดำนาตรงเนี้ย อันนี้จะเป็นท้องทุ่งนาผู้น้อย จะปลูกข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า 105 นะคะ ส่วนมาก ชาวบ้านส่วนมากก็จะพากันปลูกข้าวมะลิ มะลิร้อยอะไรนะ เขาเรียกว่าข้าวเจ้ามะลิแบบอายุสั้นๆนะคะ เขาเอาไปทำเป็นข้าวเบียร์นะคะ แต่แถวจังหวัดนครพนมจะเรียกว่าข้าวดอ แต่ทางอื่นเขาอาจจะไม่รู้ว่าเป็นข้าวดอคืออะไร ข้าวมะลินี่แหละค่ะ แต่เป็นระยะการออกรวงข้าวมันจะสั้นกว่ามะลิ 105 อยู่บ้านภูน้อยช่วงฤดูฝนฤดูหนาวปลายฝนต้นหนาวนี่ก็จะบรรยากาศน่าเที่ยวน่าชมน่ามาเยี่ยมมายามกันนะคะ เพราะอากาศดีค่ะ แต่ถ้าฤดูร้อนเนอะไม่อยากจะพูดเลย ถ้าร้อนก็ร้อนร้อน แล้วก็กลัวไฟไหม้ด้วย เพราะว่าชาวบ้านยังนิยมเผาป่า นิยมเผาป่า พูดง่ายๆเลยคือไปหาของป่า หาของป่าแล้วก็ทีนี้ก็เผาแล้วก็ไหม้มันก็จะลาม ข้างหลังก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นนาข้าวนะคะ นาข้าว เนี่ยจะเป็นท้องทุ่งนาทั้งหมด ก็เลยไม่ค่อยมีเสียงรบกวนยามนอนนะคะ ก็จะได้ยินเสียงกบ เสียงนก เสียงเขียดอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ค่ะ อยู่บ้านนอก เขาเรียกว่าคนนอนนาเนาะ บรรยากาศคนนอนนา ก็ขอทักทายเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอทักทายเพื่อนๆ แค่นี้นะคะ หากมีวันไหนที่บรรยากาศดีๆ จะเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ